ครับ สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมานะครับ ยำบักม่วง ตำบักม่วงนะครับ ตำบักม่วงให้พี่น้องปากแตกแซ่บ โอ้ย น้ำกับน้ำลายแตกยาวๆ นำกันนี่แหละครับพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ผมสิไปลักบักม่วงนะครับ บักม่วงอยู่คูสาของผมเองครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องมา นี่ครับต้นบักม่วงครับพี่น้อง แต่ว่าหน่วยมันอยู่ไสล่ะ บัดนี้หน่วยม่วง กลับมาทางพี้ครับ มาทางพี้ กล้องสั่นแน่หน่อย ไม้กันสั่นบ่ได้เอามาครับ ไม้กันสั่นอยู่บ้าน นี่ครับ หน่วยม่วง สิลักเอาแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ บ่มีคนครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราไปตำกันเลยครับ มา เอาไปกินกัน รอพี่น้องปากแตกแซ่บๆ จากบ้านครับพี่น้องครับ ไปครับ มา เอามาเลย โอ้ นี่ครับคืออุปกรณ์ของเราครับ ครกสากนะครับ นี่ได้บักม่วงมาสองหน่วยนะครับ วันนี้สิมาฝานเปียกบักม่วงครับ ยำบักม่วง ฟักบักม่วงกันครับวันนี้ครับ ลุย เฮ้า วันนี้ ใส่พริกครับพี่น้องครับ ตำครับพี่น้องครับ โอ้ พริกมาหลายเนาะ พริกเนาะ บ่เป็นหยังดอกครับ ห้องน้ำหลายร้อยไร่ครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลย ห้องน้ำหลายร้อยไร่ แล้วเราก็นะครับ ปรุงนะครับ ผงชูรสทั้งเกลือนะครับ น้ำปลาบ่มีนะครับ ใส่เกลือแทนนะครับพี่น้อง น้ำปลาบ่ได้เอามา จักสิเค็มจักสินัวบ่นัว ผงชูรสก็ใส่ในนี้แล้วครับ ครับ ปลาแดกครับ ของนัวครับ นัวครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ จักสามช้อนพอครับ ช้อนพอ แล้วก็เทเลยครับ เลย เทลงโคกครับ มันเทเลย เทเลยบ่ได้ ครับพี่น้องครับ น้ำลายแตก น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ครับ ซิมเบิ่งครับพี่น้องครับ ผ่าน เทครับ เทเลยครับ ไปเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ลงถ้วยแล้ว มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ยั่วพี่น้อง จักบาทก่อน โอ้ย สีแม่ เป็นตาแซ่บเลยเนาะ สุดยอดจังเลยครับ มาเด้อ มาเด้อ ตำบักม่วงครับพี่น้อง ตำเสร็จแล้วสิมากิน ให้พี่น้องน้ำลายแตกนะครับ ให้พี่น้องน้ำลายแตก มาเลยครับ บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ แล้วก็อยู่ใกล้วัดป่า หลวงพ่อเพิ่นกำลังเทศน์อยู่ครับ เป็นงานนะครับ เป็นงาน ครับ ขาดผักครับพี่น้อง แล้งหลาย ผักบุ้งครับ อยู่สาฝั่งพุ้นครับ บุ้งอีแม่ปลูกไว้ ว่าบ่อื่นเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดอีหลีครับ ตำบักม่วง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ มาเฝ้าสวนไผ่ ปลูกไว้ครับ มาได้ปลูกไว้ ซื้อมาปลูกช่วงอัน โควิดรอบที่ 2 นะครับ ออกงานลำมา ได้เงินมา 1,000 2,000 นี่แหละ ว่ามันก็บ่ได้ออกหลายเนาะครับ ก็เลยซื้อมาประมาณ 30 กว่าต้น ไผ่ซางมน ซื้อมา 30 กว่าต้น นี่อาวุธประจำกายครับพี่น้อง อาวุธประจำกาย ยิงหมา ยิงกา กาหลายๆ ยิงมา ครับ ลูกกระสุน นี่คือลูกกระสุน อยู่ไฮ่อยู่นานี่สำบายใจ จักหน่อยผมก็สิออกมานอนอยู่พี้ล่ะครับ ไปลำงวดว่าหั่น ไว้เก็บเงินซื้อไฟนอนนา มานอนครับ เสีย ได้ไป 3 มื้อ โควิดก็มาอีก โอ้ย เลยบ่ได้ครับ ไฟนอนนาผม ไฟนอนนาพอได้มาเปิดพัดลมนะครับ พวกแสงสว่างอิหยังน่ะ ผมบ่มีปัญหาหรอก ผมดังไฟเอา ยามพวกแสงสว่างอิหยัง นี่ก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง เผ็ด เผ็ดหลายครับพี่น้อง ชัวร์เลย แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เผ็ดพร้อม มีแฮงยาวๆ ส่วงวับ ส่วงวับ ผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่ง กะคอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง อันตามที่ผมสิเฮ็ดได้นะครับ เพราะงบผมก็บ่มีนะครับ คันอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณครับ